เจ๊หมูมาแล้วค่ะ วันนี้มาแจกสูตรไก่อบพริกไทยดำ ไก่ชิ้นใหญ่เคี้ยวเพลินๆ หอมพริกไทยดำคือดีมากเลยค่ะ สูตรนี้ทำในกระทะแบบง่ายๆเลยนะทุกคน เนื้อนุ่มฉ่ำมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆ คือเข้ากันสุดๆเหรอ พร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ นำพริกไทยดำ พริกไทยขาว กระเทียม รากผักชี มาโขลกรวมกันค่ะ โขลกให้พอหยาบนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะ ต่อด้วยเตรียมเครื่องหมักไก่กันเลยค่ะ เริ่มจากซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา จากนั้นคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลละลายดีเลยนะ ตามด้วยสามเกลอที่โขลกเอาไว้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยน่องไก่ติดสะโพกค่ะ คลุกเคล้าให้ไก่โดนเครื่องหมักของเราเลยนะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดและก็รวดเร็วค่ะ เรียบร้อยแล้วก็พร้อมลงมือทำไก่อบพริกไทยดำกันแล้วค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน่องไก่ติดสะโพกที่เราได้คลุกเครื่องหมักเอาไว้ค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่าย ไม่มีเตาอบก็ทำได้ค่ะ ด้วยกระทะใบเดียว อย่าลืมเทน้ำหมักลงไปด้วยนะคะทุกคนเพื่อความนัวเข้มข้น จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เทให้ท่วมส่วนผสมภายในกระทะ เปิดเตาใช้ไฟกลาง นำฝาหม้อมาปิดเพื่ออบให้ความร้อนกระจายตัวทั่วกระทะเลยค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อให้ไก่สุกดี ระหว่างนี้สามารถคนเพื่อให้ไก่สุกทั่วทั้งชิ้นเลยนะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งน้ำซอสของเราจะงวดลงค่ะ เรียบร้อยเท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ เมนูไก่อบพริกไทยดำน่องไก่ติดสะโพกชิ้นใหญ่ๆ จุกๆ แบบกลมกล่อมเลยค่ะ ซอสพริกไทยดำก็อร่อยนัวมากเลย ทำในกระทะใบเดียวก็คือจบ ทำขายได้แบบปังๆ หรือจะเอาไว้ทำทานกับข้าวสวยก็คือเลิศ บอกเลยนะคะว่าพริกไทยดำมีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ ช่วยขับไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายได้ดีเลยนะทุกคน เพิ่มน้ำจิ้มแซ่บสักหน่อยอร่อยฟินมากเลยค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรบอกต่อความอร่อยนะคะทุกคน เจ๊หมูขอตัวไปทานก่อนจ้า ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ